พร้อมปุ๊บผมกดนะ ไหลลงอีก โอเคพิม
มันสุดๆไปเลย
50แล้ว50แล้ว
ไอไม่คุยกับใครเลยอ่ะ
2 1หมดแล้วหมดแล้ว
สมัยนี้เขานั่งโซฟากันแล้วมึงให้กูมานั่งเก้าอี้
ทำอะไรเนี่ย
แล้ว
แล้วมึงสั่งไม่เอามีหน้าที่จับเวลา
ต่างไม่มีใคร
เร็วรีบลง
หมดเวลาแล้วนะหมดเวลาครับเตรียมตัว
อันนี้คือเทศกาล
ลงเลย หายลงอีก
โอ้
กูเฮียกูจะสุดแล้วเนี่ย
เขาบอกชื่อไอซ์
กดยาก
กูไปทำไมไม่กด
โวยวายแล้วหนึ่ง
ก็มันชวนกูคุยอ่ะ
ปากดีเกินเนี่ยเธอเนี่ย
7 5 4 3เก้าอี้กูแตกหมดแล้ว 1
โอ้ จังหวะ10 วิสุดท้ายอย่านับเลยเฮียยังไงลบไอ้สัตว์
เฮ้ยทำไมคิวจะน่าเพิ่มไปแล้วมั้งเนี่ยด้วยเหมือนไม่เหนื่อยเลยอ่ะ
ไม่ได้กำลัง enjoy กับน้ำแตงโมอยู่
มาตั้ง50 วิแล้ว45แล้วไหม
เซตสุดท้ายแจ้งข่าวดี
ข่าวดีจริงๆใช่ไหม
5 จุกก็ไป
โอเคหมดเวลาครับเตรียมตัวผู้ชาย1 นาทีครึ่งผู้หญิง1 นาที 20 วิ
โอ้ย
เดี๋ยวลงไปหน่อยนึง น้ำลงอีกนิดนึง โอเคไป
ตูดล่วงแล้ว
รู้ว่าเวลานาทีครึ่งแม่งนานขนาดนี้เลย
มีให้ดูหน่อยไหม
นาทียัง
โอ้
ทำไมตูดโหลดอย่างนั้นน่ะ
มันไหลอ่ะเปียกอ่ะ
โอ้ยไปแล้ว
ตูดล่วง เอาไหมเอา อีก30 วิเหรอผู้ชายอ่ะ
20
อ๋อ20เอาไอ้ทำไมเหมือนทำ
ยกเลิกไม่ผ่าน
เอ้าก็มึง20ยังอยู่เลย ก็มึงบอกเดี๋ยวไม่มี20
ผู้ชาย1 นาทีครึ่งผู้หญิง1 นาที 20 วิ
ไอ้ที่มันบอกพูดอย่างนี้20
ไม่ผ่านานไม่ผ่าน
ก็จะผ่านกันอยู่แล้วไอ้สัตว์ใจสอบไปก่อน
เออ อีกแค่10 วิเอง
เอาพิมพ์ด้วยนะเพราะพิมพ์ก็ไม่ผ่านเหมือนกัน ลงหลายรอบ
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนคุยกันก่อนดิ
นี่แหละเก๋าก็คือ
ขาเนี่ยมันจะเอาไปตบมันทักทีนึง
2 1 0 สภาวะทิ้งตัวเป็นยังไง
เดี๋ยวแก้ซ่อมหน่อยนะพักกับไอ้มาเตรียมตัวเลยพักกับไอ้
30 วิ
30 วิลงลง
นั่งไม่ได้ทิ้งตัวลงมาเลย
คิดถึงเก้าอี้ธรรมดา
อย่าแกล้ง
เอ้ยน้ำลายใส่แม่เลย
ขนลุก
โอ๊ย หัวแข็งแล้วมั้ง
สุดยอด
โอ้โหอะไรครับเนี่ย
โอ้กูโทรไปโทรมาโทรมา
โอ๊ย
โทรมา
อีปกติ
คิดว่ากูเป็นเบเบ้เหรอ
ต้องทำสองข้างไหม
สองข้าง
ทำทีเดียวสองข้างเลยไหม
เอาดิ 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 เอาดิ
ก็สองข้างสลับกัน ข้างละ 30 วิ
โอเค
แต่คืออันนี้จะทำครั้งนี้เสร็จปุ๊บต่อยข้างเลยนะ
ไม่พักเลย
เซตเดียวพอนะ
ฮะ
เซตเดียว
สี่เซต
โอ้ย
เขาให้ทำดีๆ ตุ้ม เขายืนแอคอยู่เนี่ย
มันเรียกลูกไงอ่ะ
จริงอ่ะ
ขามันแข็งอ่ะ
มือดัน
เราต้องไอ้นี่ไหมครับ
เอามือดันไว้ค่อยลง
มี
แล้วมือออก
อินเทอร์เน็ตหรือว่ามี
หน้าเหมือนตุ๊กแกเลย
อินเทอร์เน็ตเป็นหลัก
เฮ้ย
ขึ้นครบไปนะ เขาซ้ายหมดมือขวา
มันยากไงเอ้า10 วิเข้าไปแล้ว
ทำไมสั่นอ่ะ
เท่าไหร่แล้วมองไม่เห็น
ทำไมมือสั่นดึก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 อะ
8 9
ไอ้เหี้ยจะหลุดมือเลยค่ะ
โอ้ยสลับข้าง
เอาขึ้นยัง
ไม่รู้อ่ะพร้อมกันเมื่อไหร่กดมานั่นน่ะ
กดเลย
28 29 30 อุ้ยไม่อยากดูขาซ้าย
อ่ะสลับข้างต่อเลย 5
จังไร
4
อ่ะ
3 2 1ไป สลับข้าง
29 30
จิตปล่อยวาง
เอามาสามคนซ่อง
ปล่อยวา
7 28 29 30
ตอนแรกนึกว่าได้พัก
โอ้ยยี่หินตำสุด
โอ้ตะคริวแดก
พี่กระผมแทน
โอ้ตะคริวแดกหลัง
งั้นให้ไอ้ทำหน่อยนะละ คือก้าวขาไปให้ไกลที่สุด
โอ้โห
แล้วเนี่ย คือห้ามบิดแบบนี้ ให้ตั้งแบบนี้
โหเนี่ยแม่งเบเบ้ชัด
แล้วหัวเข่าอ่ะเกือบถึงพื้นอันเนี้ยให้ตั้งฉาก ขาเนี่ยให้ตั้งฉาก
ค้างไว้
เบเบ้ชัด
ค้างไว้แป๊บหนึ่งค้างไว้3 วิ
สัก3 ชั่วโมง
กลับ ห้ามขยับเท้านะ
ๆกี่วีนะ
สาม
อารมณ์ใหม่นะก็คือไปปุ๊บ ให้ตั้งฉากให้ได้ ให้ตรงนี้ตั้งฉากปุ๊บแล้วค้างไว้3 2 1กลับเนี่ยคือขาซ้ายห้ามขยับนะปุ๊บ อยู่อย่างเงี้ย
มันยากที่สุดคืออะไรว่าดึงตัวเองกลับเพราะกูดึงไม่ได้
ไป ปั๊บ อ่ะ
คนละอย่างกันเลย
คือ ให้คนอื่นดูอีกทีนะ
ดูออกเลย
อ่ะที่กูทำคือกูทำแบบไปให้ไกลปุ๊บแล้วลงให้มันแบบว่าประมาณแบบเกือบตึงอ่ะ กลับ
ก็เตะกันไหม
ไปให้สุด ลงไป จริงๆเอา นับเลยนับพร้อมกันเนี่ย1 2 3แล้วก็ไปแล้วก็นับ1 2 3เลยจ้ะ
ข้างไหนก่อนซ้ายใช่ปะ
ซ้ายก่อนเอาไป
2 3 10
ป๊อปขาไม่ตรงไม่ตึงเลยนะ
เฮ้ยต่อมา
เดี๋ยว
เดี๋ยวดิ
ต่อพ่อต่อแม่
เอานานไปแล้วเดี๋ยวไม่จบเร็ว
1 2 3 10
ของแท้แล้ว ตึงฮะติดไปหมดแล้วเนี่ย
มาอยู่ตรงนี้พี่จะได้เห็นไหม